ายกเท้ง
เรามาเจอแม่แม่นี่ วันนี้วันนี้แม่ไปที่ที่ตอนเก้าโมงครึ่งมาป่ะเมื่อเช้าไม่ได้ไปใช่ไหมเราเราเจอแบบเนี้ยหลายคนที่บอกว่า
ไม่ได้ไป
เป็นรุ่นราชประสงค์
ราชประสงค์
เออแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โห มันมันมันเศร้ามันเสียใจตั้งแต่ทักษิณข้ามขั้วแล้ว
อืม
คือพรรคเพื่อไทยแต่ก่อนรักมากแล้วก็เลือกเลือกมาโดยตลอดพอมาปีหกหกเนาะปีหกสองยังเลือกเพื่อไทยอยู่นะ
ค่ะ
พอมาหกหกก่อนเลือกตั้งใช่ไหมเขาดีเบตใช่ไหมเห็นตอบมากๆอึ้งๆก็เลยเปลี่ยนใจเลยแล้วก็คุณ
ค่ะ
พิธาโดดเด่นมาก
ค่ะ
ก็โอ้โหเห็นแล้วอยู่ในใจเลยรักรักคุณพิธาจริงๆแล้วอ่ะลูกๆอ่ะเขาเลือกก่อนเราอีกเขาเลือกอนาคตใหม่แต่คุณธนาธรเราพาเขาไปชุมนุมตั้งแต่อยู่อนุบาลจนเขาจบมหาลัยแล้ว
ไปชุมนุมปีห้าสามอ๋อ
ใช่ค่ะปีห้าสามแต่ว่าไปก่อนหน้านั้นแล้วตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้วที่ที่ดินแดงอ่ะ
ค่ะ
เขามาฆ่าคนรุ่นแรกอ่ะ ที่ว่าเขาเอาไปที่โรงพยาบาลแล้วพวกเราหายไปหาไม่เจอเขาไปตามที่โรงพยาบาลคุณก็ก็ไม่เจอ นอนกลางดินกินกลางถนนไปนี่ก็ไปช่วยเขาไปออกเงินช่วยเขาออกรถนิสสันเทียน่าคันใหม่นี่เนี่ย คันละล้านสามเกือบล้านสามอ่ะเนาะเพื่อที่จะไปชุมนุมเสื้อแดงโดยเฉพาะไปชุมนุมแบบไปด้วยใจจริงๆไปแล้วพวกเราถูกฆ่าถูกอะไรกลับก็ถึงเวลากลับก็กลับมาพอมีงานศพพวกเราตายไหมก็มาเผาศพกันเสร็จแล้วก็กลับไปชุมนุมอีกจนโรงเรียนเปิดเทอมวันที่สิบหก ก็กลับมาเปิดเทอม
ค่ะ
ต่อมาวันที่สิบเก้าใช่ไหมเขาก็ยิง ตอนตอนนั้นนะอยู่อยู่ที่สนามหลวงเนาะ
ค่ะ
ตอนนั้นเขายิงกันที่บ่อนไก่แล้วก็ทิ้งแก๊สน้ำตาลงมาตอนคุณจาตุรนต์กำลังพูดอยู่ที่สนามหลวงใช่ไหมตอนนั้นก็พากันวิ่งวิ่งเขาแกนนำก็วิ่งเข้าหาวิ่งเข้าใส่ไม่ใช่วิ่งหนีเลยแล้วทีนี้น่ะคุณจะ แกนนำก็เลยพาย้ายมาที่ราชประสงค์ก็สู้อยู่ที่ราชประสงค์จนว่าก่อนเขาจะเข้าสลายการชุมนุมน่ะโอ้โหจิตใจมันเศร้ามาก น่าสงสารพวกเรา
แล้ว ตอนนี้อยากให้แม่ให้กำลังใจหลายๆคนที่เขาแบบรู้สึกเบื่อหน่ายการเมืองไม่อยาก
โอ้ยอย่าไปเบื่อถ้าเมื่อไรเราเราเบื่อเราท้อแท้ คุณ ท้อได้ แต่ต้องสู้นะแต่อย่าถอยนะ ท้อไปชั่วชั่วนิดนึงอ่ะแต่นี้ไม่ไม่เคยท้อเลยอายุหกสิบสองแล้วเนี่ยเกษียณอายุมาได้เข้าปีที่หกสิบสองแล้วไม่มีถอยมีแต่สู้มีแต่ว่าความหวังเนี้ยเราจะต้องส่งต่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราดูแล้วเนี่ยหวังพึ่งพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้พอมีพรรคก้าวไกลขึ้นมามันเป็นความหวังของเราเลยเป็นเป็นความหวังของ ประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยเราต้องสู้ให้สำเร็จไง
อืม
พอมา ก้าวไกลชนะนะโอ้ยดีใจมากเลยไปตามตลาดแม่ก็จะไปช่วยหาเสียงไปถามแม่บ้านตำรวจอะไรต่างๆแม้แต่รปภหน้าหมู่บ้านแม่นะถามว่าเอ็กลูกเลือกไปเลือกตั้งหรือยังลูกเอ็กบอกว่าเลือกแล้วแม่ผมเลือกส้มครับโอ้สุดยอดมากลูกก็เลยมั่นใจมั่นใจว่าส้มต้องเอ่อก้าวไกลต้องมาที่หนึ่งขนาดดูตอนดูเขาประกาศผลใช่ไหม
ค่ะ
บอกว่าพรรคเพื่อไทยนำบอกเป็นไปไม่ได้ขนาดรปภยังบอกก้าวไกล
อืม
ไปหาแม่ค้าที่ตลาดบอกก้าวไกลหมดเลยฉันว่ายังไงก้าวไกลต้องมาที่หนึ่งโอ้โหพอก้าวไกลชนะนะมัน yes เลยนะมันกลับได้เลือกพิธาจะได้พี่เลนน่ะเออมาเป็นนายกอ่ะ
พี่เลน แม่อยากให้แม่ฝากถึงประชาชนเราเป็นมากกว่าหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงคือหัวคะแนนธรรมชาติ
ใช่เราต้องเป็นหัวคะแนนธรรมชาติเราคนหนึ่งแตกไปเป็นร้อยเป็นพันได้อย่าท้อช่วยกันสู้ถ้าเราไม่ช่วยกันสู้นะ เงินที่เข้ามาแจกก็คือเงินสแกมเมอร์นี่แหละอยากให้พรรคเราประกาศด้วยว่า ถ้าใครแจกเงินแสดงว่าคนนั้นแหละพรรคนั้นแหละมันเป็นเทาเราพูดแบบนี้มันไม่ผิดอยู่แล้วแล้วใครมันจะอ้างตัวเองกะบอกว่าตัวเองแจกเงินใครจะบอกว่าตัวเองเป็นเทาใช่ไหมเราบอกว่าบอกเลยให้เงินมาเราเอาเงิน
ใช่ ค่ะ
เออเอาเงินหมากาพรรคประชาชนเออก็เหมือนกับแต่ก่อนเขาบอกว่าเอาเงินหมากาเพื่อไทยใช่ไหมแต่เพื่อไทยหักหลังเราแล้วเราไม่เอาอีกแล้วจบแค่นั้น
เออ ค่ะ ค่ะ
เจ็บแล้วไม่เจ็บอีกต่อไปพรรคประชาชนก็คือความหวังของเราเอาเป็นว่า ดี เอ็น เอ พรรคส้มส่งต่อมาจากคุณธนาธรเชื่อมั่นตั้งแต่คุณธนาธร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณคุณชัยธวัฒน์คุณพิธาเนี่ยรักหมดทุกคนเลย
ค่ะ
ยิ่งคุณช่อก็เหมือนกันคุณช่อก็เป็นไอดอลเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วยิ่งมาเจอไอเขาพูดให้กับรักชนกน้องไอซ์เนาะ
ค่ะค่ะ
นั่งดูทีวีคุณสรยุทธ์อยู่นะน้ำตาแม่ไหลพรากลงมาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดคุณยายที่บ้านเสียยังไม่น้ำตาไหลพรากขนาดนี้เลยพอโดนไอ้ดรอานนท์นี่เนาะ
ค่ะ
พูดพูดแบบนั้นใครก็รู้ว่าพูดให้ไอซ์ใช่ไหมเพราะเราฟังกับตอนที่ป๋าเต็ดอะสัมภาษณ์ไอซ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
รู้เลยว่าเป็นไอซ์โอ้โหทำไมคุณไม่อายเหรอคุณพูดให้ผู้หญิงขนาดนั้นคุณพูดให้คนที่เขาทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองขนาดนั้นน้องไอซ์นี่นะเหมือนกับ ดอกบัวที่เกิดในโคลนตมอ่ะแต่เขาสามารถเบ่งบานขึ้นมาแล้วเป็นขวัญใจของประชาชนเป็นความหวังของประเทศชาติและประชาชนเป็นคนที่สุดยอดมากเลยน้องไอซ์นี่ยอดเยี่ยมมากนะเขาเป็นเป็นพลังผลักดันให้ขอบคุณด้วยที่มาทำแบบนี้ทำให้คนรักพรรคประชาชนมากขึ้นทำให้รักน้องไอซ์
ค่ะ
พรรคนี้พรรคนี้เก่งทุกคน
มากขึ้น สุดยอด
ค่ะ
คุณไม่เลือกพรรคนี้แล้วคุณจะไปเลือกพรรคไหนคะ
ใช่ <laughs>
พรรคนี้คือความหวังของเราคือความหวังของลูกหลานเราอย่าให้ฉันตายก่อนขอให้ได้ประชาธิปไตยก่อนจะรอดูอยากเห็น
ใช่เราต้องอยู่จนถึงวันที่ได้ประชา
เชื่อมั่นในนโยบายของพรรคประชาชนว่าถ้าเขาเป็นแล้วเขาจะสามารถขับเคลื่อนนโยบายของพรรคเราไปได้ดีที่สุดเลยดู
ใช่ นี่ขนาดผ่านสมรภูมิปีห้าสามมาแล้วยังไม่ท้อเลยนะคะใช่
ไม่ท้อค่ะมีแต่สู้ลูกเต้านี่ สู้ไปด้วยกันหมดทุกคนเลย
แม่เดี๋ยวตอบหน่อยคุณต้องคะเดี๋ยวแม่เขาจะตอบคุณนะคะที่คุณถามว่าทหารมีไว้ทำไมอ่ะแม่ตอบก็หน่อยอ่ะ
ทหารเหรอ ทหารก็มีไว้เป็นรั้วของชาติไงทหารทำอะไรอยู่ถึงปล่อยให้เขมรมายึดครองตั้งสี่สิบปีจนเขาคิดว่าเป็นแผ่นดินของเขาอ่ะทหารไม่ใช่ว่า ถ้าพูดภาษาไม่สุภาพก็คือเสือกมารัฐประหารน่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณคุณมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติเป็นรั้วของชาติเพื่อที่จะ ให้ประชาชนอยู่อย่างสงบสุขใช่ไหมเอาไว้วางใจเราสรรเสริญทหารที่เสียสละนะทหารไม่ว่าจะชั้นผู้น้อยหรือชั้นผู้ใหญ่ก็ตามที่เขามีจิตใจเป็นประชาธิปไตยเขาทำหน้าที่ของเขาเหมือนสหรัฐอเมริกาใช่ไหมทหารคุณต้องอยู่ภายใต้พลเรือนดูสิหนังในของอเมริกาเนาะที่ทหารระดับนายพลจะมาขู่ประธานาธิบดีเขาสั่ง หยุดเลยอ่ะ
ใช่
เขาสั่งให้เงียบปากเลยคุณจะมาใหญ่กว่า
เป็นไงคุณต้อง
อืม
คนจะมาใหญ่กว่าคนที่
คุณซึ้งใจไหม คุณแม่เขาตอบคุณแล้วนะคะทหารเขามีไว้อ่า
เออ คนที่เขาจะมาใหญ่กว่าคนที่ประชาชนเลือกมาได้ไง
ใช่
ไม่ได้มีไว้ทำรัฐประหาร
ทหารดีๆเขามีเยอะ
ทหารมีไว้
ใช่
ทำรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญ
ทหาร เออไอ้นั่นชั่วมากทหารที่แบบนั้นน่ะ
แล้วก็ไป แล้วก็ไป เต้นเต้นไปได้ดิบได้ดีมันคืออะไร
มันรวยมันรวยเฉพาะบุคคลไง
อ่า
แล้วก็รัฐยังประยุทธ์น่ะรัฐประหารมาแปดเก้าปีอ่ะปกครองประเทศเป็นไงเจริญไหมไปดูสิตลาดไอประตูน้องประตูน้ำอ่ะเจ๊งหมดแล้ว
ปิดหมดแล้วโบเบ้
ใช่
เออ
ก็ปิด
ชี้หายหมดแล้วอ่ะบ้านเมืองอ่ะปกครองมาแปดเก้าปีอ่ะเรือหายหมดแล้วอ่ะยังไงแล้ว
<laughs> เรือหาย ค่ะ
โอเคไหม
คุณยังอยากได้อีกเหรอ
ได้
คุณต้องโอเคไหมบอกว่ายายตอบด้วยนะคุณยายตอบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะแม่
สู้ๆสู้ไปด้วยกัน
ใช่เป็นพลังใจให้กันและกัน
แม่รู้จักอาจารย์ธิดาไหม
รู้จักสิไปต่อสู้ด้วยกันไม่รู้ได้ไง
โอ้แม่เสื้อแดงห้าสามจะรู้จักได้ไง
นะ คิดถึงอาจารย์ธิดาไหม
คิดถึงมาก
ฝากอะไรถึงอาจารย์ธิดา
อาจารย์ยังมั่นคงเหมือนเดิมทั้ง
ใช่
สามีของอาจารย์อ่ะ
มาเหวงค่ะ
หมอเหวงอ่ะสุดยอดมากๆท่านไม่มีไม่ไม่อุดมการณ์ท่านไม่เปลี่ยนแปลงโอ้แต่ณัฐวุฒินี่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ณัฐวุฒิทักษิณคนเคยรักแต่เดี๋ยวนี้คิดแต่ว่าคนเคยรักแล้วเกลียดอ่ะ
ค่ะ
เสื้อผ้าที่เป็นรูปทักษิณอยู่ที่บ้านน่ะ
อืม
เหมือนกัน
บอกพูดก็พูดแต่อยากเอาไปเหยียบทิ้งอ่ะอยากเอาไปเผาไฟทิ้งก็สงสารเสื้อตัวเอง
ใช่เก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่าครั้งหนึ่งเราได้ออกไปต่อสู้
เก็บมันไว้เป็นที่ระลึกไง เขาจะหาว่าเราคนเสื้อแดงไม่จริงไงแม่มีเป็นตั้งเลยอ่ะอยู่ที่บ้านอ่ะมีเป็นมีเป็นตู้เลยอ่ะ
ใช่ ประวัติศาสตร์ของแม่สุดยอดมากจริง ตอนนี้
อยากเอาให้ดูด้วย
ฝากอะไรถึงอาจารย์ธิดาไหม
แม่
โอ้รักอาจารย์ธิดามากอาจารย์ธิดานี่มั่นคงนะไม่เสื่อมคลายสุดยอดสู้ไปด้วยกันอาจารย์เราคงไม่ตายก่อนหรอกที่จะเป็นประชาธิปไตยเนาะ
ใช่ <laughs> โอ้ยแม่นี่ได้เติมพลังให้กับคนหลายๆคนเลยเนี่ย
แล้ว แล้วไม่โกรธต้มเหรอที่ว่าไปยกมือ
แม่คนคนหนึ่งที่พรรคให้โหวตว่าอนุทินน่ะแม่ก็โหวตให้เรื่องอนุทินเพราะอะไรเพราะคิดว่ามันน่าจะดีกว่าเพื่อไทยที่มันหักหลังแต่ประสาทเราไปแล้วแต่ไอ้นี่ก็พอกันเลย
ใช่เราเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นครั้งนี้ต้อง ให้ถล่มทลาย
ไอ้นี่ก็ชั่วเหมือนกันเพราะอะไรไม่รักษาคำพูดไง
<laughs> ใช่
คือในคำสอนของพระเจ้าเนาะห้ามพูดปดใช่ไหมก็ใครที่พูดปดได้ใครพูดผิดศีลข้อเสียทำชั่วได้ทุกอย่างท่านบอกว่างี้เพราะฉะนั้นคนที่โกหกหลอกลวงประชาชนเนี่ยแล้วยังมายังมาไอ้นั่นอีกนะยังมาแถลงอีกนะเขาถามคุณเท้งว่าอาจจะผลักดันในเรื่องไอ้ไอ้ไอ้
ใช่
นี่พรบนิรโทษกรรมหนึ่งสองไหมคุณเท้งก็ยกมือคนเดียวคุณเท้งองอาจกล้าหาญแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิดสุดยอดมากๆเลยแล้วยังมันยังมาเฉยๆนะไอ้อนุทินเราอุตส่าห์เป็นหนึ่งคะแนนเสียงที่โหวตมันมานะยังมาบอกว่ามีคุณเท้งพรรคเดียวที่สนับสนุนหนึ่งสองเอ้าแสดงว่ามันเอาเรื่องหนึ่งสองมาเล่นสิ
พรบนิรโทษกรรมอ่าสองใช่
คุณเท้งโตไปแล้วโหด
ขนาดศาลรัฐธรรมนูญเขายังไม่ให้พูดใช่ไหม
ใช่ใช่โห
อันนี้คือเจตนา
ใช่
อ่าบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยเขาเรียกว่าเล่นกันมันสกปรกมากไม่รู้คุณประชาชนทรยศหักหลังเขาอุตส่าห์โหวตถ้าเขาไม่โหวตให้ชาตินี้คุณก็ไม่ได้เป็นนายกบอกเลย
ใช่ อ่า ใช่เพราะฉะนั้นพลังประชาชนจะสั่งสอนนักการเมืองเอง
แม่ได้ดู แม่ได้ดูอันนี้แม่ดูรูปอ่าที่เขาถ่ายคู่กันกับอ่าสแกมเมอร์สแกมแม่เนี่ยเห็นไหม
เออ
เห็นป่ะ
ใช่
มีทุกพรรคเลยไม่มีส้มแต่มึงก็มาด่าอยู่นั่นส้มดำส้มเทาเทาพอง
เออเออ มึงไม่มีสมองหรือไง
ฮะ
เออสติปัญญาเนี่ยมีไหมกะลาเนี่ยออกมาได้แล้วลืมตา
นี่
เวลาพูดเนี่ยลืมตาด้วย
คนมาดูคนมาดูแม่หกร้อยเลยนะเนี่ย
ใช่ <laughs> สู้ต่อไปนะคะเราจะต้องได้เห็นประชาธิปไตย
เวลา
คนมาคุยกับแม่หกร้อยแล้วนะ
อืม เออ
เวลาพูดเนี่ยลืมตาด้วย
<laughs> ใช่โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ถ้าลองพักส้มไปถ่ายรูปกับสแกมเมอร์สแกมแม่สักนิดเนี่ยเออนี่ขนาดนี้ไม่มีนะไอโอก็
โอ้มันตีตายเลย พักเดียวนี่แหละยึดมั่นคำพูดพูดคำไหนคำนั้นไอ้ไอ้ไอ้อนุทินบอกพูดแล้วทำพูดแล้วมันสึกไม่ทำไอ้ห่านี่
มันทำอะไรเป็น
ใช่
เออ
มันทำอะไรเป็น
เขาว่าฟ้องกันเลยด่าในฐานะประชาชนผู้เลือก
ใช่ ใช่ประชาชนมีสิทธิ์วิพากษ์วิจารณ์ได้ถูก
แกเว้ย เออ เออเป็นคนของประชาชน
จะฟ้องได้ จะฟ้องได้ไงคุณเป็นคนสาธารณะ
เออ
ค่ะโอเค
ฟ้องกับฟ้องว่าเถอะไหม
ได้ขอบคุณนะคะ
โอ้ยแม่มีคน
เราคือผู้ขีดเส้นทางนี้เองเส้นทางของการเปลี่ยนแปลง
เออ เส้นทาง เน่ขอบคุณค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะแล้วเจอกันอีก
แล้วเจอกันอีกนะแม่อยู่ที่นี่ใช่ไหม สวยมากทั้งสวยทั้งเก่งมาจากผู้ใหญ่อัตพลบัวพัฒน์นะ
รู้
ไปหาตลอดเลย ใช่เขาอยู่กรุงเทพไงกติกคุกเวลามาขึ้นศาลก็ไป
ติดคุกก็เหรอ
ใช่ครูใหญ่อยู่อยู่ในครูใหญ่ไผ่อยู่ในเรือนจำ
ไม่ เอาเหรอ แม่ก็เปิดร้าน เปิดร้านขายลาบขายกล้วยไม่ได้มาขายแล้วบ่
ใช่
ไม่ได้นะ
ก็ปิดไปแล้วเพราะว่าครูใหญ่ไม่ได้อยู่บริหาร
โอ้สงสาร
น่าสงสารมาก
อยู่ในคุกไงหน้ายังเป็นไมความมั่นคงคิดดูสิอ่าคุกใหม่แล้วก็ใหญ่แอไอ้ฟ้ากับผู้ใหญ่ตอนนี้อยู่กับอานนท์ในคุกอะ
อืม
อ่าไปโอเคขอบพระคุณแม่มากปิด
แม่สุดยอดนะคะ
ปิดคืนนี้ได้อย่างสวยงามนะคะท่านผู้ชมเฮ
แต่คนยังไม่อยากลงคนอยากคุยกับแม่อีกเนี่ยอีกนิดหนึ่งดิ
โอ้แม่นี่
ไป
ไปเดินทางขับรถไปด้วยตัวเองนั่นแหละ ขับรถไปชุมนุมนอนกลางดินกินกลางถนนมีรูปมีหลักฐานหมด
เนี่ย คุณพิธาแสนดีมึงไม่เอามึงเอาใครมาก็ไม่รู้
ใช่ แต่มันชอบคนชั่วคนดีบริหารประเทศไม่เอาเขาเรียนมาเพื่อที่จะเป็นนายกทั้งเก่งทั้งดีทั้งคนทั่วโลกต้องการเขา
ใช่ มีครั้งหนึ่งคุณช่อเคยบอกว่าเราต้องเลือกให้มากที่สุดเพื่อให้เขาปฏิเสธเราไม่ได้อ่ะอืม
ใช่ แล้วแล้วแล้วอย่างนี้ไงที่เขาบอกว่าประชาชนยังไงก็ได้รัฐบาลแบบนั้นน่ะคือมันแสดงถึงคุณตราบใดที่ประชาชนยังเลือกพวกเทาอยู่นะอย่าไปหวังว่าประเทศนี้จะเจริญไปได้มากกว่านี้
ค่ะ ใช่
ไม่รู้เราไม่ได้ว่าใครนะ แต่ถ้าคุณไม่เลือกส้มแล้วคุณจะเลือกใครทุกคนเป็นรัฐบาลมาหมดแล้วส้มยังไม่ได้เป็นรัฐบาล
ใช่ เลือกให้ด่าทีเถอะ
ใช่เลือกให้ด่าทีเถอะ
เป็นรัฐบาลให้ด่าทีเถอะ
แม่อยากด่ารัฐบาลส้มไหม
ใช่
อยากด่ามากใช่ไหม
อยากด่าถ้าทำผิดนะถ้าหักหลังตบสัตว์กับประชาชนครูแม่ติ๋วนี่แหละจะจัดการให้
อ่า
ช่วยกันเลือกมานะคะทุกคนเบอร์สี่หกนะคะถล่มทลาย
เจ็บๆเลย อืม แต่เชื่อมั่นว่าพรรคนี้เขาไม่หักหลังประชาชนแน่นอน
ใช่
ดูสิขนาด
เพราะว่าแม่ติ๋วอยากด่าพรรค
เพราะว่าเพราะว่าขนาดเขาจะเอาเอาเงินมาซื้อเพื่อที่จะเข้าไปปฏิริษีเห็นไหมสามสิบสี่สิบล้านเขายังไม่เอาเลยใช่ไหมถ้าเขาจะเอาคุณธนาธรเขารวยจะตายทำไมเขาไม่ทำเองล่ะใช่ไหมเขาจะเอาใครมาเป็นก็ได้เขายังไม่เอาเลยเขาวิธีการโอ้โหดิฉันไปเข้าหลักสูตรพรรคการเมืองมาแล้วเขาคัดสรรสุดๆใครอยากรู้ว่าพรรคส้มเป็นยังไงคุณต้องมาเข้าหลักสูตรนักการเมืองของพรรคส้ม
ใช่เขาเปิดหลักสูตรเปิดเผยด้วยอืมใช่
ใช่ สมัคร
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
คือส้มเนี่ยเปิดเผยทุกอย่างแม่งพรรคอื่นมุบมิบมุบมิบ อะไรก็จะตีใส่ส้ม และอย่างช่องสามอะไรที่ว่าคนมาไล่คนหนึ่งไล่อ่ะเรารู้เราเราเข้าใจเขาเขาไม่ได้กินข้าวใช่ไหมแต่มีอีกคนพูดดีมันตัดแค่สิบห้าวิ
เชื่อไหมตอนแม่ไปชุมนุมเสื้อแดงนะพอโดนคนเสื้อแดงโดนยิงคนแล้วคนเล่าก็มาเผาศพกันมีตั้งแต่ปีสี่แปด สี่เก้านะชุมนุมที่ดินแดงเนาะเพื่อนเราโดนฆ่านะแม่น้ำตาไหลครูประตึงประทีปอึ้งทรงทำคืนนั้นน่ะแม่แม่จะนอนตอนกลางคืนแล้วตอนเช้าจะมาอาบน้ำที่คอนโดของลูกไงอพาร์ตเมนต์ของลูกแล้วก็ค่อยกลับไปกลางคืนไม่กล้าหนีเพราะอะไรเพราะกลัวเขามาสลายการชุมนุมกลัวเขามายิงพวกเราตาย
ค่ะ
เป็นห่วง
มากลับมาบ้านนะตอนเมษานะก่อนจะช่วงนั้นก็เมษาเหมือนกันนะก่อนจะเปิดเทอมนะแม่น่ะลูกให้พาไปเล่นสงกรานต์จับน้ำขันน้ำสงกรานต์นะน้ำตาไหลพากพากลงมาใส่ขันน้ำสงกรานต์เลยนะคือคิดถึงความตายของเพื่อนๆเราไม่น่ามาตายเลยอย่างเงี้ยไอ้แค่เขามาเรียกร้องประชาธิปไตย
ชาวนาออกไปนั่งกลางถนนมึงมายิงชาวนาแค้นมาก
อืมอันนี้หมายถึงตั้งแต่ปีสี่เก้านะ
แค้นไอ้เหี้ยแมวมาก
ใช่คุณเคยรัก
แม่มารถอะไรเนี่ย
รถยนต์ค่ะ
แล้วรถยนต์แม่มากี่คน
คนเดียว
ติดรถแม่ไปไหม
ได้ปะ
ไปให้แม่ไปส่งดีกว่า
ไปส่งที่ไหน
เรายังไม่รู้
ในเมืองในเมืองใช่ไหม
ให้มันเข้าไปใกล้ๆในเมืองหน่อยใช่
ไปได้ได้
โอเค
บ้านแม่อยู่บ้านปิก
แม่ คนคุยกับแม่เยอะมากเลย
คุยไปคุยมาแม่ไปส่งที่โรงแรมเลยไปใกล้
เรา
คุยไปคุยมาแม่ไปส่งนะ
เราคนของประชาชนอยู่แล้ว
เดี๋ยวจะขอช่องทาง
เสียดายเสียดายเสียดายแม่จากกลับจากอเมริกาใหม่ๆมามันยังยังยัง jet lag อยู่อ่ะตอนเขาเลือกนายกอบจไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ลืมไปเลือกมีครั้งเดียวที่ลืมไปเลือกตั้งอ่ะ
ๆค่ะ อ่า อ๋ออืม
พอจะมาสมัครเป็นสมาชิกอ่าจะมาสมัครสสพรรคประชาชนนะเนาะขาดคุณสมบัติ
ไม่ได้ไม่ได้
เสียดายมาก
ขาดคุณสมบัติโอเค
เสียดายมากเลย
วันนี้ ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่าเวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว